สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับคุณ Kru Miw คุณ Kru Miw จะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งเรื่องนี้พวกเราได้เรียนออนไลน์กันไปแล้วนะคะ แต่คุณครูทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆได้ทบทวนนะคะ ได้ทบทวนในส่วนที่อาจจะยังไม่ทันหรือยังไม่เข้าใจนะคะ เรื่องนี้ก็คือเรื่องการบอกตำแหน่งสิ่งของต่างๆนะคะ เด็กๆเคยเข้าแถวไหมคะ เคยเข้าแถวใช่ไหมคะอ่าทุกคนเคยเข้าแถวอ่าเวลาเราเข้าแถวนะคะ เข้าแถวเรียงหน้ากระดานอ่าลองสมมุติพวกเราคิดเรียงแถวหน้ากระดาน พวกเราจะรู้ใช่ไหมคะว่าใครอยู่ข้างหน้าอ่าใครอยู่คนแรก ใครอยู่คนสุดท้าย ใครอยู่ตรงกลาง ใครอยู่ข้างซ้ายของอีกคนนะคะ หรือใครอยู่ข้างขวานะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆเรียนเรื่องนี้เสร็จแล้วเด็กๆจะทราบเลยว่าการบอกตำแหน่งสิ่งของต่างๆเนี่ยมันสำคัญมากๆนะคะ เช่น เวลาคุณครูบอก อ่า บอกว่าให้นักเรียนคนที่อยู่ข้างขวาของ อ่า ลิซ่า ให้นักเรียนคนที่อยู่ข้างขวาของลิซ่ามาหาคุณครูหน่อยนะคะ อ่า ถ้าไม่รู้จักซ้ายไม่รู้จักขวา เราก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวเองหรือเปล่าใช่ไหมคะ เราไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ ซึ่งมันจำเป็นมากๆนะคะ รวมไปถึงการบอกทางนะคะ ข้างซ้ายข้างขวา ถ้าเกิดว่า อ่า มีคนบอกว่า เราหลงทางแล้วมีคนบอกว่า อ่า เลี้ยวขวานะ อย่างเงี้ย เหมือนกันเลย ถ้าเราไม่รู้จักตำแหน่ง เราไม่รู้จักข้างซ้ายข้างขวา เขาบอกให้เลี้ยวขวา อ่า เราดันเลี้ยวซ้าย ปรากฏว่าเป็นยังไงคะ ไม่ถึงที่หมายสักทีนะคะ ซึ่งการบอกตำแหน่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ อ่า เรามาลองมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้เขาถามว่าใครเป็นคนแรกของแถว นับจากตัวครูนะคะ คนแรกของแถวนับจากตัวครูนะคะ ก็คือเด็กหญิงอะไรคะ อ่า เราเห็นนักเรียนใช่ไหมคะ เราเห็นนักเรียนอยู่นี่มีห้าคนใช่ไหมคะ อ่า น่าจะเป็นนักเรียนเนาะ มีอยู่ห้าคนนะคะ คนแรกก็คือเด็กหญิงไข่มุก อ่า คนที่สองเด็กชายออโต้ คนที่สามเด็กหญิงใยไหม คนที่สี่เด็กชายซัน และคนสุดท้ายเด็กหญิงเนิร์สนะคะ เขาถามว่าใครเป็นคนแรกของแถวนับจากตัวครูนะคะ ก็คือคนที่อยู่ข้างคุณครูอยู่ต่อจากคุณครูก็คือเด็กหญิง ไข่มุกนั่นเองนะคะ ยากไหมคะ อ่ะ เราลองมาดูต่อไปนะคะ เขาถามว่า ใครอยู่ข้างหน้าของออโต้ อ่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าเด็กชายออโต้อยู่ตรงไหน เด็กชายออโต้นะคะ ก็ไม่นับคุณครูเด็กชายออโต้เป็นนักเรียนคนที่สองใช่ไหมคะ เขาถามว่าใครอยู่ข้างหน้าออโต้ คำตอบก็คืออยู่ก่อนออโต้นั่นเอง ใครอยู่ข้างหน้าออโต้ก็คือเด็กหญิงไข่มุกเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเขาถามว่าใครอยู่ข้างหลังซัน อ่ะ เด็กชายซันอยู่ไหนคะ เด็กชายซันน่าจะเป็นคนที่ตัวสูงที่สุดแล้วนะคะ อยู่คนรองสุดท้ายใช่ไหมคะ ใครอยู่ข้างหลังซัน อ่า ซันคือคนรองสุดท้าย แสดงว่าข้างหลังซันก็คือคนสุดท้าย ใครอยู่ข้างหลังซันคะ เด็กหญิงเนิร์สนะคะ เด็กหญิงเนิร์สอยู่ข้างหลังซันนะคะ เด็กๆทันไหมคะ อ่า ไม่ยากเลยเนาะ ต่อไป ใครอยู่ตรงกลาง อ่า ใครที่อยู่ตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยไม่นับคุณครูนะคะ ตรงกลาง อ่า จากไข่มุกออโต้ยายไหมซันเนิร์ส ใครอยู่ตรงกลางคะ ตรงกลางตรงกลางก็คือ เด็กหญิงกระโปรงแดงคนนั้น เด็กหญิงยายไหมนะคะ ยายไหมอยู่ตรงกลาง อ่า ต่อไปเรามาดู อ่า มีภาพแรกนะคะ มี book book คือหนังสือใช่ไหมคะ ต่อไปภาพที่สองก็คือสมุด และภาพที่สอง ภาพที่สามนะคะ ก็คือดินสอ เขาถามว่าสิ่งใดอยู่ตรงกลาง สิ่งใดอยู่ตรงกลาง ง่ายมาก คำตอบคือสมุด อ่า ต่อไปเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ่า เด็กๆ ชูมือซ้ายขึ้น ชูมือขวาขึ้น อ่า ถ้าเรารู้จักซ้ายรู้จักขวานะคะ เราก็จะตอบคำถามข้อนี้ได้ บางคนเขียนหนังสือข้างซ้าย บางคนเขียนหนังสือข้างขวา อ่า มือเรามีสองข้าง เราถนัดไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่วิธีการจำนะคะ ใครที่เขียนหนังสือข้างขวา ก็จำว่าข้างขวาคือข้างที่ตัวเองเขียนหนังสือ และอีกข้างหนึ่งก็คือไม่ใช่ข้างขวาก็คือข้างซ้ายนะคะ อ่ะ เราลองมาดูนะคะ สิ่งใดอยู่ข้างซ้ายของสมุด คำตอบก็คือ สมุดอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ อยู่ข้างซ้ายของสมุดคือหนังสือนั่นเอง ต่อไปสิ่งใดอยู่ข้างขวาของสมุด ข้างซ้ายคือหนังสือ ข้างขวาก็ต้องเป็นดินสอ อ่า ต่อไปเขาถามว่าสิ่งใดอยู่ตรงกลาง อ่า ตรงกลางอีกแล้ว ง่ายมาก ตรงกลางคือดินสอนะคะ ตรงกลางคือดินสอ ต่อไปค่ะ สิ่งใดอยู่ข้างซ้ายของดินสอ ข้างซ้าย ข้างซ้ายของดินสอคือ คือ สมุดอ่าสมุดนะคะ สมุดอยู่ข้างซ้าย ต่อไปข้างขวานะคะ เมื่อในเมื่อสมุดอยู่ข้างซ้ายแล้วข้างขวาก็ต้องเป็น หนังสือ นะคะ ข้างขวาก็ต้องเป็นหนังสือ ต่อไป สิ่งใดอยู่ข้างซ้ายของหนังสือ ข้างซ้ายของหนังสือนะคะ ก็มีอยู่อ่าหนึ่งอย่างใช่ไหมคะ อยู่ข้างซ้ายของหนังสือ นั่นก็คือ ดินสอนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆอ่าข้างซ้ายข้างขวา แยกให้ออกนะคะ แยกให้ได้ ถ้าใครแยกได้ก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับการบอกตำแหน่งสิ่งของต่างๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบอ่าการสอนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ